ก่อนจะไปดูคลิปก็ขอขอบคุณเม้นแรกของเรากันเลย ถึงจะเป็นเพื่อนผมเองก็เถอะ ก็ใครเป็นเม้นแรกผมก็จะปักหมุดไว้แล้วก็เอาออกช่องอย่างนี้เลย ซึ่งก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็มันพิมพ์แค่อีโมจิอะ ไปดูคลิปดีกว่าเนาะ ไป ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับอยู่เกม ไม่ใช่อนิเมะเป็นการ์ดแต่เป็น All Star Tower Defense โอ้โหติดเสาเนี่ย ผมไม่ได้เข้ามาเล่น All Star น่าจะ เป็นปี เป็นปีได้เลยครับที่ไม่ได้เข้ามาเล่นแบบ เล่นจริงๆอ่ะไม่ใช่เข้ามาใส่โค้ดอ่ะเออ ไม่ได้เล่นแบบเป็นปีจริงๆ ล่าสุดที่เล่นน่าจะเป็นกากไปเทพของ All Star ซึ่งผมก็ จำไม่ได้ว่าล่าสุดที่ลงไปเนี่ยมัน อี พี ไหนลงเมื่อไหร่ ซึ่งแต่ผมจำได้ว่าเออผมเคยว่าเออจะมาจะกลับมาปิดซีรีส์นี้แต่ก็ ลืมไปแล้ว กว่าจะมาปิดซีรีส์นี้จริงๆก็เป็นปีอ่ะ โอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวว่า All Star X เนี่ยกำลังจะมาซึ่งเชื่อได้ไหม ไม่รู้แต่ส่วนตัว ผมไม่เชื่อผมว่าบิดอืมน่าจะต้องรอสักประมาณ สองสาม เดือนกว่าจะมาคิดว่านะ โอเค ก็ไหนๆนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับที่จะได้เข้ามาเล่น All Star ผมก็จะมารีวิว ไอ ดี ว่า ไอ ดี ผมเนี่ยมีอะไรบ้าง อันดับแรก Game Pass ไม่มีสักอัน สายฟรีของแท้ผมชอบ All Star นะจริง All Star เป็นแมปที่เท่าเทียม ไม่มี เทรดไม่มี stat คือมึงเท่าเทียมอะตัวละครคือเหมือนกันเป๊ะ stat เหมือนกันเป๊ะ ที่สำคัญคือ พี วี พี สนุกอืม โอเค มาดูตัวละครดีกว่า ก็จากที่เห็นทั้งหมด ก็ผมมี Shadow ที่ยังไม่ Evo เนาะ แล้วก็มี มึงใครเนี่ย ไอดอลนี่โอชิกูเนี่ยโอชิกูกลายเป็นกวาง อ่ามีโอชิ มี มึงใครอีกเนี่ย หนวดดำใช่ไหมเออกูใส่ออฟหนวดดำอยู่น่าเป็นหนวดดำแหละ แล้วก็มีอีวานไอตัวโกงเลยอีวานเนี่ย แล้วก็มีมึงใครอีกเนี่ย ใครวะอ๋อโทจิโทจิใช่ไหมเออผมจำชื่อจำจำชื่อโทจิได้มึงเปลี่ยนโมเดลซะน่าเกลียดเลยแม่ง โอเค ไหนๆก็เข้ามาละรีวิวตัวละครกันดีกว่าอันดับแรกคือเจ็ดดาวซึ่งจริงๆก็มีไม่เยอะแหละส่วนมากมันก็เป็นพวกแบบโกคูกับ บูที่มันแบบมันปั๊มอะเออ เจ็ดดาวที่มีจริงๆก็อ่ามีโกคูมีบู มีชาโดหญิงแล้วก็มีคูลเลอร์ ส่วนไอ้พวกซ้ำพวกนี้ไม่ต้องนับหรอกแล้วก็มีนี่ครับ คิริโตะคุง ก็เป็นเจ็ดดาวตัวแรกใน ไอ ดี ของผมเลยนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะเออเพราะว่ามัน ไอ้นี่ครับเพื่อนแบก คือผมไม่สามารถลงดันของ All Star ได้เมื่อก่อนเพราะมันแหลกมาก ปัจจุบันเครื่องนี้ก็ไม่มั่นใจว่ามันจะลงไหวไหมเพราะมันก็แหลกจริงอะเนาะ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยเลิกเล่น All Star ผมมีเจ็ดดาวเยอะกว่านี้ครับ แต่ส่วนมากยังไม่อีโวไงก็เนี่ย โกคูเจ็ดดาว อ่ะตัวที่หนึ่ง โกคูเจ็ดดาวตัวที่สอง โกคูเจ็ดดาวตัวที่สามไอสัตว์เยอะชิบหาย แล้วก็มีโทจิร่างหนอนนะ ไหนเยอะกว่านี้ ผมจำได้ผมมีเจ็ดดาวที่ไม่อีโวเยอะกว่านี้มาก อยู่ไหนหมดวะ All Star เนี่ยจริงๆถ้าเป็นไปได้ All Star X ผมอยากให้ยังคง ความอย่างนี้ไว้อยู่นี่ ทันจิโร่เจ็ดดาวป่ะเนี้ยน่าจะใช่นะน่าจะทันจิโร่เจ็ดดาวเออใช่ คือผมอยากให้ All Star เนี่ยคงความที่มันแบบเท่าเทียมอ่ะเออผมคิดว่า All Star มันได้เปรียบเรื่องนี้นะเพราะแบบอื่นมันไม่มีใครทำครับความเท่าเทียมอ่ะแม่งหิวตังเออะแม่งจะมีแต่โมนาจะมีแต่ยูนิคจะมีจุดหนึ่งทั้งนั้นเลย All Star นี่คือเป็นแบบที่เท่าเทียมที่สุดแล้วผมเลยชอบไงแต่น่าเสียดายครับมัน มึงดูโมเดลดิเหี้ยแต่ละตัว สภาพ อ่านี่ โกโจเจ็ดดาวแล้วก็มาดาระเจ็ดดาวมาดาระเนี่ยผมเพิ่งสุ่มไปเลย คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมมาอัดกากใบเทพเอ้ยไม่ใช่กากใบเทพผมมาอัดอำลา All Star ไว้แล้วครับแต่ผมเผลอลบ ซึ่งในคลิปนั้นนี่คือผมไปสุ่มหามาดาระนั่นแหละใช่แต่กูเผลอลบไงก็เลยมาต้องอัดใหม่ แล้วก็นี่ครับลูฟี่เจ็ดดาว อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าใช่โซโลเจ็ดดาวนะเออมันอีโวไม่ได้อะไม่ใช่แหละ อันนี้อะไรอะโกคูซูเปอร์น่าจะโกคูปกติ เพราะโกคูเจ็ดดาวเนี่ยสุ่มมามันจะเป็นไอ้นี่เลยเอ่อหกดาวเลยอ่านี่กรีฟีดที่พวกมึงรักพวกมึงชอบกันนะเออที่มันแบบถวายอะ แล้วก็นี่คูลเลอร์ป่ะ น่าน่าใช่น่าน่าจะคูลเลอร์ ไม่เปลี่ยนโมเดลซะน่าเกลียดเลย ก็ นี่กูมีตัวละครเยอะขนาดนี้เลยในกระเป๋ากูเนี่ย ฮะอันนี้หมายเลขสิบเจ็ดกูเลยเนี่ย อันนี้ใครเองเนี่ยเมอร์ลินเหรอไม่รู้ เลื่อนมากูเจอแต่คิริโตะไอ้เหี้ย คุราปิก้า คุราปิก้าอันนี้ก็จากตู้นะถ้าจะไม่ผิดอ่ามาใช้คาถาจากดันครับน่าจะจากตู้เหมือนกัน แล้วก็มีตัวไหนอีกหนอ อ่าลูฟี่ซ้ำ ผมได้ห้าดาวซ้ำเยอะนะจริงๆอ่ะ ทัตสึมากิ อันนี้อีโวไปก็น่าจะเป็นร่างไอ้นี่แหละที่เรามีป่ะหกดาวก่อนหน้านี้ เพราะผมจำได้ว่าทัตสึมากิมันอีโวยากอยู่ครับ เพราะว่าตัวละครนี้มัน เหมือนหาไม่ได้ป่ะก่อนหน้านี้มันออกจากตู้ไปแล้วแต่เขาแอดเข้ามาเพิ่ม อ่าเนี่ย อีฟีดเจ็ดดาวซ้ำโกโจซ้ำ เดกุอันนี้มัน เดกุปกติแหละไม่เดกุไม่น่ามีเจ็ดดาวป่ะไม่แน่ใจอันนี้ก็ตัวจากตู้ครับ ไอ้ที่มันอยู่กับจีเลนอะชื่ออะไรวะ อะไร Oppo อะไรสักอย่าง Oppo มันยี่ห้อมือถือเปล่า ก็เราไปเรื่อยเหมือนกันนะอ่ะตัวนี้ก็จากตู้ก็ซ้ำเหมือนกันได้เยอะมาก จำได้เลยผมสุ่มหา ชื่ออะไรนะ ลูฟี่เจ็ดดาวกูได้แต่ตัวเชี่ยเนี่ยมึงดูดิ แต่พอลูฟี่ออกแม่งก็ออกซ้ำให้กูด้วยนะ กูมีนี่สี่ตัว เอ๊ะ อันนี้บุชชี่ เออ อันนี้ก็บุชชี่เจ็ดดาว แม่งเกือบจำไม่ได้ อันนี้รอปะจำหมวกได้ ทรงหมวกได้อยู่ อันนี้อิจิโกะ อิจิโกะปกติแหละ ไม่น่าใช่เจ็ดดาว อ่า อันนี้ก็เห็นคอกลับจากตู้เหมือนกัน เห็นไหม ผมมีตัวละครเยอะมากเลยนะ แฮนค็อกซ้ำด้วย กูเพิ่งเห็น คือผมมีตัวละครเยอะมากๆจากตู้ Stardust ที่ไม่ได้แบบไม่ได้ อีโวอ่ะ เออ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือสี่สิบสอง ไม่น่าพอปะ มีตู้สุคุนะ มีตู้เบจิต้า มีตู้ตัวอะไรไม่รู้ จากโจโจ้ มีตู้รวม อ้าว ตู้มาดาระไปไหนละ เขาออกแล้วเหรอ เอ้ย แต่ตัวนี้มีฟรีว่ะ เอาเปล่า เอาเปล่าแบบ ในตู้นี้เนี่ยก็มีอิจิโกะที่เรายังไม่มี อ๋อ นี่ไงมาดาระ มีอิจิโกะที่ไม่มีครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย ชื่ออะไรนะ อะไร อะไรจิจิสักอย่าง โยรุอิจิ อะไรสัก คนละตัวเปล่า คือผมไม่ได้ดูบีดไง ต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้น ไป อิจิโกะมา เชื่อผม อืม ไอ้เหี้ยฟ้าล้วนเลยบอล แต่เป็นร่างสามนะ มีลุ้น ถ้าเป็นบอลแดงเนี่ยมันได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่พอเป็นบอลฟ้าเนี่ย จะยากหน่อย นามิเหรอ อ้อ ซาสึเกะปะ อ่า ซาสึเกะ ฮะ ซากุระ อ่า ยัง ยังแม่นอยู่ มึงใครอ่ะ ลูฟี่เหรอ What the fuck ไม่เปลี่ยนซะ เปลี่ยนซะกูไม่รู้เลย และคือเงามึงเลือนลางมากเลยใครอีกเนี่ย ไม่รู้จัก ใช่ ไม่รู้จัก มึงใครเนี่ย เจนอส นี่เจนอสเลยเนี่ย กูนึกว่าพระเอกเซนเซย่า กรปะ ไม่ก็ซินคูอ่ะ อ่า ซินคู ไอผมตั้งตั้งจี้อย่างเงี้ย ไม่มีสองตัว อ่ะ ใครเองเนี่ย ไม่คุ้นเลย อ๋อ ชื่ออะไรอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ดูโบรูโตะซะด้วยสิ จำไม่ได้ ใครเองเนี่ย เงามันเลือนลางมากเลยอ่ะ อ๋อ โทริโกะ ตัวละครที่ไม่เก่งสักเมตา เมื่อไหร่มึงจะมีโทริโกะหกดาววะ นามิ กระบอกนามิก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อะไรอ่ะ ป้ากามนะเราอ่ะ ใจเย็นใจเย็น อันนี้หัวหน้ายามิ อ่ะเปะ ถ้าโมเดลเก่าๆผมยังพอจำได้อยู่ ถ้าเป็นตัวละครที่แบบจากอนิเมะที่เคยดูแล้วพวกเนี้ยจำได้โซโล อ่า คือผมไม่ได้จำโซโลที่ดาบด้วยนะ กูจำที่จุกบนหัวมันอะ ชัดเจนเลยว่าเป็นโซโล เรียบร้อยครับ เกลือ แม่งเอ้ย เก้าสิบเพชรปลอบใจ เปลี่ยนจากเก้าสิบเพชรเป็นเก้าสิบ Stardust ได้ไหม ในเกมมันก็จะเจ๊งแล้วไอ้เหี้ยมึงก็เอา Stardust ให้กูสักหน่อยเถอะ ส่วนในตู้เป็นตัวอะไรในหกดาว โคจิโร่ป่ะ ที่มันสู้กับโพไซดอนใน Record of Ragnarok เออมหาศึกคนชนเทพ กระเป๋าเต็ม เวนนี่ ว่าจะเปิดสักหน่อย ไหนอะ มันเพิ่มกระเป๋าได้ใช่ไหม ผมเพิ่มตันหรือยังอะ เพิ่มตรงไหนวะ limit โอ้ยเหี้ยจบ จบแล้วครับท่านผู้ชม เราไม่มีโคจิโร่เข้าในกระเป๋า แต่ก็ไม่เป็นไร ไหนๆเกมมันก็จะไปอยู่แล้วอะเราเล่น All Star X พร้อมกันเลยน่าจะดีกว่า โอเค งั้นหลังจากนี้ก็คงไม่ได้กลับมาเล่น All Star แล้วจริงๆ อาจจะไม่ได้เข้าเลยครับ จนกว่า All Star X จะมา ซึ่งไม่ไม่น่าใช่เร็วๆนี้ คิดว่านะ ถึงหลายๆคนจะบอกว่าเออมันใกล้จะมาแล้วก็เถอะ ซึ่งผมก็เดานะ เดี๋ยวแม่งก็หาเรื่องบิดอีกอะ อ่ะสักสามเดือนนะ สักสามเดือน อันนี้คือกูหวังแบบไอ้นี่ที่สุดแล้วนะ ให้โอกาสที่สุดละสามเดือน ถ้าเกินสามเดือนกูก็ไม่มีปัญญาจะคุยกับมึงแล้วอะฟุต ผมหวังนะ เพราะมาดาโอะมันก็จะกลับมาทำใช่ไหมล่ะ เห็นว่ามาดาโอะจะกลับมา เนี่ยกูรอแค่มาดาโอะ มาดาโอะมันทำเกมดีครับ ไม่เหมือนไอ้ฟุตแม่ง บิดจิ๊บหาย ใจเย็นๆ ส่วนตัวล้วนๆเลยนี่เนี่ย โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรให้ทำอีกอะเนาะ จริงๆผมอยากไปเล่น story เพื่อปิดคลิปนะ แต่แบบ มันก็น่าเบื่อ story มันก็เดิมๆอะ ปิดคลิปด้วยการสุ่มน่าจะดีกว่า ก็ถ้ามีกระเป๋าพื้นที่เหลือ ทีนี้ก็จะสุ่มโคจิโร่แหละ แต่ขี้เกียจเคลียร์ละ เพราะฉะนั้นช่างแม่ง โอเค ไปจริงๆละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย